สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่เนาะจ้า ภาษาเยอรมันเอิ้น Brombeere เนาะ มันสิอยู่ข้างทาง ไอ้ใกล้ๆนี่มันสิเป็นทางถนนเนาะจ้า ก็เลยเสียงดังแหน่จักหน่อย เป็นแบล็คเบอร์รี่ป่าเนาะจ้า นี่อีก รถบัว นี่จ้าลูกใหญ่ๆ โอ้ยจักสิถ่ายวิดีโอยืนบ่ถนัดเนาะจ้ะ มันสิไหลตก <laughs> ลื่นตกไปนี่เฮ็ดจะได้เนาะ กิ่งลงไปในดงน้ำเนาะจ้ะ โอ้ย แขนสั่น โอ้ยจะถึงไหมเนี่ยอีกนิดนึง นู่นจ้ะเก็บบ่ถึง มันก็มีอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าเก็บบ่ถึง กิ่งตกไปนี่ก็สิค้ำกันเนาะจ้ะ นี่ แบล็คเบอร์รี่ป่าเนาะ โอ้ยน้ำปัก สมัยก่อนหลายๆอยู่ข้างทางรถไฟ แต่พอดีทางรถไฟเขามาเฮ็ดหัวเนาะจ้ะ มันก็เลย บ่ค่อยมี อุ้ยน้ำปักอุ้ยแมงกัด แมงอยู่แมงบ่ได้กัดดอกแต่ว่าเจอแมงเกาะก็เลยตกใจ นู่นอยู่ข้างใน จะได้สิเข้าไปได้ นี่ช่อนี่สวยๆ อันนี้ก็คือแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ เนาะ ภาษาเยอรมันเอิ้น Brombeere โอ้ยคนแขนสั่นเนาะ เนี่ยอยู่ข้างในนี่เต็มเลย น้ำเด้อจ้ะพี่น้องอุ้ยเอาว่ะ จะได้สิเข้าไปได้ เหยียบลงไป รถไฟก็มา ฝรั่งเขาบ่เก็บเพราะว่ามันหนามครับมัน ซื้อกินดีกว่าเขาว่า อันนี้ก็พามาพี่น้องมาเบิ่งเนาะมาเก็บ ซื้อเอาก็ได้แต่ว่า เก็บเก็บมันก็ได้อารมณ์กว่าเนาะ โอ้ยน้ำปัก เอา มันสิมีอยู่ในในเนาะ เนี่ย เห็นบ่ มันก็สิมืดๆเนาะ ถือไปนำเก็บไปนำเนาะจ้ะถ่ายวิดีโอไปนำมันก็ แนมบ่เห็น <laughs> เห็นบ่พี่น้อง อุ้ยน้ำปัก สุกหมดแล้ว มีอยู่ในนี่ แต่ว่าน้ำมันหลายหลาย อ้าวน้ำปักน้ำปัก โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย มันมีน้ำนะจ๊ะเห็นบ่นี่น้ำ น้ำปัก อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าปักลายน้ำ เออเอาวะอุ้ย อยู่นู่นอีกจ้ะเก็บมาถึง แขนสั่น เอ่ออันนี้ก็หมาหมุยเนาะว้าว เอ่อ <laughs> หมามุยกับหมามุยน้ำกับน้ำ โอ้ยนอ อุ้ยหล่นอีกยังแต่เก็บยากยังหล่นอยู่เนาะ อ่าเก็บค่ะเก็บ อันสวยๆกับพ่อมีอยู่เนาะจ้ะ ฝรั่งเขาพาหมามายางเขาแนม ไม่ใหญ่นี่เห็ดอีหยัง คนแถวนี้แต่ก่อนคนไทยพากันไปเก็บอีกหม่องนึงมันหลายหลาย เอาคู่ไปเก็บเอาเลยอุ้ยน้ำปักน้ำปัก แต่ว่าพอเขาเฮ็ดทางรถไฟมันก็ บ่มีแล้วเนาะจ้ะมันมีน้อยมีบ่หลาย มีหลงเหลืออยู่หม่องนี่แหละแต่กี้หลายหลาย อยู่ใกล้ๆบ้านค่อยนะ อะตัวยังบ่ทันสุกก็หลายอยู่เนาะจ้ะเนี่ย หน่วยหน่อยๆมัน ยังบ่ทันสุกเนาะ เนี่ยต้นมัน มีหนามเนี่ย หนามมันสิปัก <laughs> ก็ใส่รองเท้าเหยียบไปเลยเนาะจ้ะ รองเท้าก็ไปย่ำซะเละตุ่มเปะหมดแล้ว ขามไปฝั่งนั้นก็คือสิหลายอยู่แต่ว่ามันรถไฟ เขาบ่ให้ข้ามหัวไปเนาะจ้ะ และนี่ก็เป็นที่เก็บมื้อนี้เนาะจ้ะ ก็สิเก็บแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันยังบ่สุกอีกหลายอยู่จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ